มาเจอกับโจทย์ข้อนี้กันบ้างครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า ข้อใดไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบล ข้อสอง เทศบาลนคร ข้อสาม กรุงเทพมหานคร ข้อสี่ เทศบาลเมือง ข้อห้า ตำบล ให้เวลาคิด สิบ วินาทีครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ เป็นความรู้ความจำครับ ฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนจำได้คำตอบข้อนี้ก็ไม่ยากเลยครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือที่พวกเรารู้จักกันในตัวย่อ อบจ.ครับ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือตัวย่อ อบต.ครับ และยังมีเทศบาล สาม ระดับ ก็คือเทศบาลตำบล ระดับเล็กที่สุด เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร ยังรวมไปถึงเขตปกครองพิเศษ สอง แห่ง ก็คือกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา ทั้งหมดที่กล่าวมาครับ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด หรือพวกเรารู้จักกันในตัวย่อคือ อปท ข้อที่ไม่เข้าพวกเลยครับ ก็คือข้อห้า ตำบล เพราะตำบลไม่ใช่การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น แต่ตำบลจัดเป็นการบริหารส่วนท้องที่ครับ ข้อนี้จึงฟันธง ตอบข้อห้าครับ